สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ ตอนเช้าๆ เด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ อากาศดีเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นเด้อจ้ะเด้อ อากาศเย็นนี่ก็ประมาณสัก ตอนนี้ก็ 7-8 องศานี่เด้อค่ะ ตอนนี้ แต่ว่าแดดออกมันก็เลยทำให้เป็นคล้ายๆ เหมือนอุ่นๆ แต่ว่าถ้าแดดเหี่ยก็เป็นอากาศเย็นนะคะ ลมพัดเบาๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นเตอค่ะ มา เอ้ย เพราะว่ามันเป็นอากาศกำลังอันสบายๆ มาค่ะ แบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาอันกินกาแฟนำกันค่ะ กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ กาแฟอุ่นๆ หอมๆ ค่ะ เบิ่งควันกาแฟก็ โอ้ย หอมชื่นใจเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ เอื้อยนภามาฮูบกาแฟ ฟังเสียงพี่นกกันฮ้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆ แดดก็อุ่นๆ ค่ะ มีแฮงค่ะ แดดอุ่นๆ ก็เย็น เย็นอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นอากาศที่สดชื่นเด้อ Goeiemorgen, schatje. อ่ะ มาสวัสดีพี่เขามา เอาแค่เห็นแต่มือก็ได้นี่ มาเร็ว ไม่เห็นหน้า โอ้ ไม่เป็นไร หลานน้อยมาอยู่นำ <laughs> หลานน้อยมาอยู่ เพิ่นอันโรงเรียนเพิ่นปิดค่ะ 2 อาทิตย์ จักหน่อยว่ากินกาแฟแล้วเอื้อยน่ะพาเพิ่นย่างไปซื้อขนมปัง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อซื้อขนมปังเอื้อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอารถไปดอกค่ะ พากันย่างเอาอันฆ่าเวลาเนาะ ได้ออกกำลังกายนำ ตกลงกันแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็วาดรูปอยู่ข้างเหนือเฮือน เห็นเอื้อยอัด เอื้อยก็บอกว่า ยายน่ะไปอัดคลิปก่อนเด้อจ้า เพิ่นว่า ออกมาย่างยินอยู่ ก็เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ บ่ติ นอนหลับดีหมดทุกคนอยู่บ่คะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ฝันดีอยู่บ่ สดชื่นกับวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าก็เป็นสีครามเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยมื้อนี้ เป็นสีครามแดดจ้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าแดดออก ถ้าว่าแดดพันบ่หมดเนาะค่ะเนาะ แดดพันบ่เหี่ย บ่พุดๆโผล่ๆ นี่ก็เอื้อยว่าสิเป็นอากาศดีค่ะ จักหน่อยนี่ <laughs> เป็นสาวน้อยแล้วเด้อค่ะ หลานสาวก็นะ มื้อนี้คือนก ปกติสิเจี๊ยวจ๊าวเนาะค่ะ ทางเฮือนเอื้อย อันนี้ไปยินแต่เสียงนกเขากุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ไกลอยู่เด้อค่ะ ปกตินำกอไม้หลังเฮือนนี่เพิ่นสิ โอ้ย แข่งกันร้องดี มื้อนี้อากาศดี แต่ว่าบ่ค่อยมีพี่นกเนาะค่ะเนาะ มีแต่บ่เจี๊ยวจ๊าวว่างั้นเถอะปะ เมื่อวานนี้ก็งานวันเกิดของคิงเนาะค่ะเนาะ ใส่สีส้มค่ะ เสื้อหมวก วิกผมสีส้ม เอ็ดม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เสื้อกันหมดดอกค่ะ สีส้มทั้งเมืองทั้งประเทศเพิ่น มื้อนี้ก็เอื้อยก็อยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อยู่เฮือน มื้ออื่นเอื้อยก็อยู่เฮือนคือเก่า วันเสาร์นี่เอื้อยก็อยู่เฮือน แต่ว่าไปกินอาหารเพิ่นเชิญมาค่ะ ไปกินข้าวข้างนอกวันเสาร์นี่ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์เอื้อยจั่งได้ไปกับเรือ กับแฟนเอื้อยไปทำความสะอาด ทาสงทาสีเนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์นี้เพิ่นสิเสิร์ฟเครื่องมอเตอร์ใหม่ กับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ล่ะค่ะ เอื้อยก็ไปหมดมื้ออีกละ ก็ประมาณถ้าว่าทุกอย่างมันตรงตามเป้าหมายที่พวกเอื้อย ที่เอื้อยตุ๊กตากับแฟนกะกันไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยเล่าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เล่าให้ฟัง เพราะมันเป็นคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบเลอซี้นี่ค่ะ อย่ามาหาว่าอีนายนี่ลาวเว้าแต่ไปเป็นทั่วทีปทั่วแดน บ่แม่นเด้อค่ะ เว้าให้ฟังว่าวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ น่ะค่ะ ถ้าว่ามันตรงตามกำหนดที่ว่าเอื้อยกับแฟนเอื้อยกะกันไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณวันที่ 19 เดือนหน้า เอื้อยก็ออกเดินทางค่ะ ไปล่องเรือไปฝรั่งเศส เอื้อยว่าใช้เวลาประมาณสัก 4-5 เดือนพู้นล่ะค่ะ เพื่อเอื้อยนะ โอ้โหย อัน อ่ะ เว้าลิ้นพันกัน ประมาณสัก 4-5 เดือน เอื้อยว่า ก็แล้วแต่ว่าเฮาน่ะไปจอดอยู่หม่องเหลือเหิงเนาะค่ะเนาะ ก็กะไว้ประมาณนั้นล่ะค่ะ 4 ถึง 5 เดือนก็จั่งน่ะคืนมานะคะ จั่งน่ะได้อันมาฮอดเฮือนว่างั้นเถอะปะ ก็มันเป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ เว้ากันตรงๆ มันเป็นความฝันของเอื้อย จินตนาการสมัยอันยังเป็นวัยอันสรุ่นว่างั้นเถอะไป อันนี้เฮาเป็นวัยรุ่นคุณโสเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็คุณโส แฟนเอื้อยก็คุณโสค่ะ ก็เลยต่างคนต่างยังสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะ ต้องขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ก็เลยทำค่ะ ก็เลยทำฝันนั้นให้เป็นจริงเนาะค่ะเนาะ ก็ล่องเรือก็เป็นเรือน้อยเด้อค่ะเด้อ เรือน้อยธรรมดานี่ค่ะ บ่แม่นว่าเรืออันสำราญอันเตอบ่เด้อค่ะ บ่ได้เป็นแบบนั้น เรือธรรมดา แต่ว่ามันมีห้องนอน ห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ห้องครัว ห้องเก็บของ ห้องเครื่องซี้ค่ะ ห้องนั่งยินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นเอ็ดเป็นสองชั้น มันก็ข้างบนก็ถ้าอากาศดีก็นั่งอันเสื่ออันกางเต็นท์ขึ้นสูงๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะมันมีเทคนิคของเพิ่นอยู่ อันมันก็เป็นคล้ายๆ กับห้องรับแขกอันโถงต่างอากาศว่างั้นเอาไป แต่ว่าเป็นเรือน้อยเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นเรือใหญ่เด้อค่ะ อันเรือใหญ่ก็ไปบ่ได้ดอกค่ะเนาะ เพราะว่าทุนเฮาบ่พอว่างั้นเถอะปะ ขนาดเรือน้อยนี่ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ เพราะว่าจักหั้นจักนี้เนาะค่ะเนาะ เฉพาะของใช้ในเรือนี่ก็เยอะเนาะค่ะเนาะ ทำแต่งหั้นแต่งนี่ก็เป็นปานเฮือนว่างั้นเถอะไป เป็นบ้านอีกบ้าน บ้านอันที่ว่าไปตามน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เฮาน่ะแต่ง เอื้อยก็ซื้อของมาแต่งค่ะ อันผ้าม่งผ้าม่านอันเตอก็ เอื้อยก็เอ็ดใหม่หมดค่ะ ทั้งเรือเด้อค่ะ ทีแรกว่าน่ะบ่ทำเนาะค่ะเนาะ ทีแรกว่าน่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสภาพดีอยู่ บัดนี้เอ็ดไปเอ็ดมา รื้อไปรื้อมา เลยได้ทำใหม่ มาเปลี่ยนฮอดอันเครื่องยนต์ใหม่ค่ะ ก็เลยอันช้าไปแด่ ปกติต้นเดือนนี้เอื้อยต้องออกเดินทางแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเริ่มน่ะเป็นอากาศดี แต่ว่าเฮาก็ช้าไปได้ เลทไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ก็บ่เป็นเตอค่ะ อันนี้ก็ถือว่าอันยังทันเวลาอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็อันล่องเรือไปมันก็ต้องผ่านเด้อค่ะ ผ่านเบลเยียมเนาะค่ะเนาะ ช่วงหนึ่งของเยอรมันแม่นบ่ค่ะ มันก็เป็นตาม เอื้อยก็บ่รู้ดอก เพราะมันเป็นตามสายน้ำเนาะค่ะเนาะ สายน้ำแล้วแต่อันโปรแกรม แฟนเอื้อยเพิ่นก็เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โปรแกรมการล่องการ แต่เพิ่นก็ถาม โตอยากเห็นหม่องนั้นหม่องนี้บ่ แต่ว่าเทื่อเอื้อยไปมันบ่ได้แม่นเป็นเรือเร็วเนาะค่ะเนาะ มันไปเรื่อยๆ ซี้ค่ะ อันคำว่าหม่องเรืออันทิวทัศน์มันดีแล้วมันถูกใจก็อยู่หลายมื้อซี้นี่ค่ะ ก็ค่อยๆ ไป บ่ได้ว่าตั้ง เฮาบ่แม่นเรือขนสินค้าเนาะค่ะเนาะ เฮาเป็นเรือท่องเที่ยว ค่อยไปเอาก็ค่อยอันเบิ่งหั้นเบิ่งนี้ ถ้าหม่องเรือมันถูกใจ มัน ดูแล้วมันมีความสุข ก็อยู่กันหลายมื้อซี้ค่ะ แล้วก็พากันย่าง มีรถจักรยานเนี่ยค่ะ ผู้ละคัน รถจักรยานอันที่พับได้ก็ใส่ไปในเรือผู้ละคัน สำหรับเวลาที่ว่าเฮาไปอันอยากออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ไปปั่นจักรยาน หรือว่าไปอันซื้อกับข้าวแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ ก็อาหาร พวกอาหารกระป๋อง อาหารแห้งนี่เอื้อยก็เตรียมไว้แล้วค่ะ พวกเส้นหมี่ ข้าวสารเนาะค่ะเนาะ พวกมัน พวกเตอที่ว่าเอาเป็นแบบอันแห้งซี้ค่ะ ถ้าว่ามันฝรั่งสดนี่ก็ซื้อหลายบ่ได้เด้อค่ะ มันเน่า ก็มันก็มีพวก มันก็หลายอย่างเนาะ อาหารเพิ่นแปรรูปเยอะเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เตรียมไปเยอะค่ะ น้ำเครื่องดื่มอันตัวนี้ก็มีหมดแล้วค่ะ ก็ถ้วยจานหม้อแหกแตกกระโปว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็ยาวเลยล่ะค่ะ บัดนี้ก็ถ้าออกไปแล้วก็เพื่อจะกลับมาอีกก็เป็นหลายเดือนค่ะ เอื้อยก็ว่าดอกไม้นำหลังสวนเอื้อยนี่แต่น่ะบานขนาดเลยค่ะปีนี้ เพราะว่าเอื้อยปลูกหลาย ดอกไม้ปลูกหลายดอกเด้อค่ะ จักดอกเตอต่อดอกเตอกำลังขึ้นงามตา ก็ดีเนาะค่ะเนาะ อันดอกไม้บานหลังสวนว่างั้นเถอะปะ ก็เฮอสดชื่นดี ก็เอื้อย คำว่าบ่มีปัญหาเตอก็ยาวเนาะค่ะเนาะ ยาวก็โน่นเดือนอัน เท่าไหร่ค่ะ เดือน 9 พู้นล่ะค่ะ จั่งได้หวนกลับมา จั่งได้ฮอดเฮือน เดือน 9 เดือน 10 ครึ่งพู้นล่ะค่ะ จั่งได้กลับมาอีก แต่ว่าถ้าเอื้อยไป เอื้อยก็บอกเด้อค่ะ เอื้อยก็สิบอกว่า เอ้ย ตุ๊กตาไปล่องเรือก่อนเด้อซี้ แต่ว่ายังบ่ฮอดเนาะค่ะตอนนี้ เพราะว่ากำลังทำอยู่ มันก็น่ะแล้วแล้วล่ะค่ะทุกอย่าง ถ้าวันพฤหัส วันอาทิตย์ อันพันออกพันเชื่อมทุกอย่างติดเนาะค่ะเนาะ นำเครื่องยนต์มันบ่รั่วบ่เตอ เอาลงน้ำแล้วก็แฟนเอื้อยเพิ่นเช็คหมดแล้วก็ เอื้อยก็จัดของ ก็ทำความสะอาดอันหมดทั้งเรือ แล้วก็จัดของ ก็ถือว่าอันเดินทางได้เนาะค่ะเนาะ อันเตอสะอันประกอบประกันกะแฟนเอื้อยเพิ่นก็ทำมือเรียบร้อยค่ะ เพิ่นก็ทำนำเรือ ก็ถ้าเกิดหั้นเกิดนี้เนาะค่ะเนาะ เฮามองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ประกันทั้งเรือก็ใช้การได้เนาะค่ะเนาะ ก็ไว้ใจเนาะค่ะเนาะ เฮาก็พยายามบ่ให้มันเป็นดอกค่ะ อันอุบัติเหตุ แต่ว่ามันเคยเจอมารอบหนึ่ง อันเมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอัน ก็มันก็ตกกะใจเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็หวังว่าสิบ่ได้อันนั้นอีกว่างั้นเถอะปะ แต่ก็ระวังว่างั้นเถอะ ถึงเฮาระวังก็ถ้ามันน่ะเป็นมันก็เป็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาระวัง ฝ่ายหนึ่งเพิ่นบ่ระวังก็มีส่วนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่เว้ากัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอันเบิ่งดูแลตัวเอง เอื้อยว่าซั่นนี้ล่ะ ก็เรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ ทั้งรถ อยู่นำรถ อันทางบก ทางอันอากาศมีหมดเนาะค่ะเนาะ แม้กระทั่งปั่นจักรยานค่ะ จักรยานถือว่ามันก็บ่ได้ว่าอัน ก็ยังมีอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ จักรยาน รถ อันสกูตเตอร์เนาะค่ะเนาะ ก็ยังมีอุบัติเหตุ ก็คือเอื้อยเว้าค่ะ มันอยู่ที่นำอันสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่ละฝ่ายว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็พามากินกาแฟเบิ่งแม่ค่ะนี่ กินกาแฟหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วเด้อจ้ะเด้อ ตอนเช้าๆ อากาศดีอยู่แล้วค่ะ อากาศดี ก็จักหน่อยก็น่ะพาอันสาวน้อยไปอันซื้อขนมปัง ย่างไปค่ะ ย่างไปก็เพื่อกลับมาก็เป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยๆ ย่างไปก็พากันร้องเพลงไป เอ้ยว่านี่ <laughs> กิจกรรมเนาะค่ะเนาะ กิจกรรมนอกบ้านแม่นบ่คะ <laughs> มีแฮงขนาดนี้จ้ะ พี่นกมาละ อ่ะ อันนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ อันพากินกาแฟหมดถ้วยแล้วก็สวัสดีทักทายกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ตุ๊กตาพาฝันก็มีแต่อันอวยพรให้ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนอันมีความสุขค่ะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หน้าที่การงานเนาะค่ะ สิ่งรอบข้างรอบตัว สุขภาพแข็งแรงอันดับแรกแม่นบ่คะ แล้วก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นี่ก็ต้องทำเองเนาะจ้ะเนาะ ดูแลตัวเองค่ะ แล้วเอ้ยก็สิบอกว่าอันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ